เฮ้ยอะไรวะ มาให้กูกินบ้างดิ
แฟนมา
ฟิลมาทำอะไรเนี่ยทำไมไม่บอกกันเลย
อ๋อ มากินข้าวกับเพื่อนอ่ะ
อ๋อ
แล้วจีนอ่ะไม่เรียนเหรอ
จีนมีเรียนแค่ตอนเช้าอ่ะนี่ลืมใช่ไหมเนี่ย นี่ ฟิลไม่มีเรียนเนาะ
ฟิล มาทำทัวริสหน่อยอ่ะ
อ๋อ นี่ เพื่อนฟิลปะ สวัสดีค่ะ เราเคยเจอกันที่บ้านฟิล วันนั้น
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมธีร์นะ
อ๋อพี่ธีร์ ถ้าพี่ธีร์เป็นรุ่นเดียวกับฟิลเนี่ยงั้นจีนก็ต้องเรียกพี่สิเพราะว่าจีนเด็กกว่าฟิลปีหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรเรียกธีร์เฉยก็ได้
เฮ้ยไม่ได้จีนไม่ชินอะ
อ่าจีน
หืม
นั่งนี้เปล่า
อ๋อ ไม่เป็นไรดีกว่าฟิลเดี๋ยวจีนไปธุระกับเพื่อนตรงนู้นอะ
อ๋อโอเค
อืม อืมนี่ เสื้อน่ารักนะเนี่ย ใส่เหมือนกันอย่างกับคู่รักเนี่ย นี่ จีนหึงฮะ
เออเออ เออ เฮ้ยเสื้อเหมือนกันเลยว่ะ เพิ่งเห็นนะเนี่ย
นี่ตลกปะเนี่ยฟิลโหย งั้นเดี๋ยวจีนไปก่อนเนาะ
โอเค
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพี่ธีร์
แค่กูรู้
ให้มันจริงเหอะ
เออ แล้วไอจีกูเป็นไงบ้างอะ ไหนถ่ายรูปให้ดิ
มายิ้ม
ไม่ถ่ายรูปอาหาร
แต่กูว่ามึงน่ากินกว่านะ
มึงมาทำอะไรเนี่ย
กูว่า กูจะมาดูหนังอ่ะ
เฮ้ย ดูเรื่องอะไรอ่ะ ดูด้วยดิ
กูดูหนังสารคดีอ่ะเกี่ยวกับการอพยพของชาวซีเรียเข้ายุโรปมึง กูว่า มึงไม่อยากดูหรอก
ไอ้เชี่ยขนาดมึงมาดูหนังมึงยังต้องวิชาการอีกเหรอวะ
มันก็ไม่ได้วิชาการทั้งหมดหรอก มันก็ให้ทั้งข้อคิดกำลังใจ แล้วก็ การแก้ปัญหาต่างๆอย่างมีประโยชน์นะเว้ย
แต่กูขอบายว่ะ ถ้ากูดูนะ กูคงหลับแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลย แล้วนี่มึงมาทำอะไรอ่ะ
เออ กูมาหาเพลงฟังอ่ะ เฮ้ย มึงก็ชอบฟังเพลงเหรอ กูเริ่มเบื่อ เดี๋ยวนี้ก็ฟังแต่เพลงเก่าๆอ่ะ มีเพลงอะไรแนะนำบ้างไหม
กูไม่ค่อยได้ฟังเพลงใหม่ๆเลยว่ะ กูฟังแต่เพลงสากลยุค 90 น่ะ
เฮ้ยเชี่ย มึงแม่งสุดยอดว่ะ กูไม่รู้จะคุยอะไรกับมึงต่อแล้วเนี่ย
ก็ ชวนคุยเหมือนคนที่มึงกำลังคุยอยู่เนี่ย
เปล่า กูไม่ได้ชวนเขาคุย เขาเข้ามาคุยกับกูเองอ่ะ
เป็นมึงก็ดีเนาะ มีคนเข้ามาให้คุยตั้งเยอะแยะเลย
ก็กูมันหล่ออ่ะ
แหละ เดี๋ยวกูไปดูหนังละ เบื่อคนหลงตัวเองชิบหายเลย
แล้วน้องบุ๊กไม่หลงเฟรมบ้างเหรอครับ
ไม่ต้องเลย แล้วนี่เดี๋ยวมึงกลับเลยปะ
อืม คงอีกแป๊บอะ
งั้น เดี๋ยวกูไปดูหนังแล้วกัน
ไว้เจอกันนะครับน้องบุ๊ก
เออ เจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวบุ๊ก อ้าว ไม่ทันถามเลยว่าการเป็นไงบ้างไปซะแล้ว
สวัสดีครับ
ไงฟิลเมื่อคืนไปไหนมาไม่บอกแม่อีกแล้วนะ
อ๋อ ฟิลไปทำรายงานฟิสิกส์มาครับยังของไหลอ่ะใช่ปะ
ใช่ครับ เมื่อวานไปทำรายงานมา ทั้งคืนเลยครับ เหนื่อยมากเลยอะครับ
ไม่ต้องเน้นขนาดนั้นก็ได้มั้ง
อืมแล้วเนี่ยเพื่อนฟิลใช่ไหมจ๊ะแม่กำลังจะทำข้าวเย็นพอดีเลยเดี๋ยวอยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะจ๊ะ
อ๋อดีเลยครับคุณแม่ เพราะว่าวันนี้ขอนอนค้างบ้านฟิลด้วยนะครับ เพราะว่าธีร์เตรียมชุดมาแล้วด้วย
ได้สิจ๊ะมีเพื่อนมานอนที่บ้านบ้างอะฟิลก็จะได้ไม่เหงาเนาะ
กูขอนอนค้างบ้านมึงนะเว้ย
เออก็มึงขอแม่กูแล้วนี่
มีลับลมคมในอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี่ยกระซิบกระซาบเชียร์
เปล่าครับ
โอเคงั้นเข้าบ้านกันเถอะลูกปะ อ่านี่จ้ะลูกๆหิวกันแย่แล้วเนาะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะกินอาหารมื้อเย็นวันนี้แม่มีเซอร์ไพรส์ค่ะ วันนี้คุณพ่อไปประชุมที่เขาใหญ่เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะตามไปหาคุณพ่อกันค่ะ นี่
อยากถ่ายรูปแล้ว
แต่ว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาขนาดเนี้ย
เรามาเซลฟี่อวดพ่อดีกว่า
ก็จะได้รู้ว่าเดี๋ยวพวกเราจะตามไปเนาะ
1 2 3โอเคไหม
โอเค เอาไหมเจ๊ดูหน่อย
เออแม่ดูด้วย
โอ้ยแม่ ทำไมหน้าฟิวเป็นแบบนี้อ่ะ
ถ่ายใหม่นะ
มุมไม่ดีเลยฟิวแกแหละแกถ่ายไม่ดีกล้องมันดีอะเนอะแม่ดูดีถ่ายใหม่
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
เฮ้ยมาแต่เดี๋ยวก่อนค่ะขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง
โอ้ยเจ๊
เดียว
แค่นี้ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอเนี่ย
ลูกแม่ต้องสวยเสมอลูก
ใช่
นี่ถ้าไม่มีตัวนี้นี่ไม่สวย
ก็เลยใช้อยู่ตัวเดียว
เรียบร้อยค่ะมาถ่ายต่อค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ แม่มีอาวุธลับค่ะ ทุกคนพร้อมไหม1 2ไม้เซลฟี่นั่นเองเดี๋ยวฉันต้องเอามือถือใส่เข้าไปก่อนมันใส่ยังไงนะเธอ ลุก ยก เชิด รวมค่ะ1 2
โอ้เจ๊ สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ก็แน่นอนค่ะเจ๊สวยได้เดี๋ยวไม่ต้องแอบเลย
แน่นอนลูกสาวแม่อยู่แล้ว
เจ๊ดูนี่
ไอฟิวแกจะเอามาเปรียบเทียบทำไมอ่ะลบเลย
ไม่เอาไม่ลบ
ลบรูปแรกเลยแม่ ดูมันดิ
ฟิวไปแกล้งพี่เขาทำไมลูก
ฟิว ส่งรูปให้กูด้วยดิ
นี่ อันนี้นะอาจจะเค็มไปนิดนึงกินกับแกงจืดลูกอร่อย
ไม่ได้ล้างมือหรอ
นี่ฉันล้างเลยเนี่ย นี่อันนี้ก็อร่อย
ดี
กินเยอะๆกินเยอะๆ
เดี๋ยวกูส่งให้พี่แทนดู
ไข่เจียวก็อร่อยเวลาเนี้ย